สวัสดีค่ะ วันนี้มีวิธีการทำน้ำใบย่านางมาฝากค่ะ ใบย่านางเนี่ยเป็นสมุนไพรที่มีฤทธิ์เย็นนะคะ สรรพคุณเขาเพียบเลยค่ะ เดี๋ยวแอดจะพิมพ์เอาไว้ใต้คลิป ซึ่งสรรพคุณของเขานะคะ ในทางยาแล้วเนี่ยมีฤทธิ์ทั้งรักษาและก็ป้องกันนะคะ ยาวมากๆอยากให้เข้าไปอ่านกันนะคะ ไปดูวิธีทำกันเลยค่ะ วันนี้เราใช้ใบย่านางประมาณ สามสิบ ใบ แล้วก็ใบเตย สามถึงสี่ ใบนะคะ น้ำดื่มค่ะ ห้าร้อยซีซี ใช้น้ำเย็นเท่านั้นค่ะ ห้ามใช้น้ำร้อน
ค่ะพออันดับแรกนะคะ พอเก็บใบย่านางมาก็จะมาแช่น้ำแช่ไว้สักสิบนาที หลังจากที่แช่น้ำเอาไว้สิบนาทีนะคะ เราก็จะเลือกใบ เอาใบแก่ๆนะคะคุณผู้ชม ที่แช่น้ำไว้ก็เพราะว่าบางทีเขาอยู่ริมรั้ว แล้วก็มีฝุ่นเยอะ เดี๋ยวเราจะล้างน้ำผ่านอีกรอบนึงนะคะ ตอนนี้เลือกก่อนเลือกเอาใบแก่ๆก่อนนะ คราวนี้ล้างเป็นล้างน้ำผ่านไปนะคะ แต่ละใบถูไปด้วย เสียเวลานิดนึงนะคะ แต่ว่าเรากินสด เราไม่ได้ผ่านการต้ม ดังนั้นเนี่ย ถ้ามันไม่สะอาดเนาะ ปนเปื้อนเชื้อโรคเนี่ยมันก็จะไม่ดี ใบเตยค่ะ สามถึงสี่ใบนะคะ ก็ล้างให้สะอาด เอาใบย่านางที่ล้างแล้วนะคะ ลงโถปั่นเลยนะ ประมาณสามสิบใบนะคะ แล้วก็ใบเตยเนี่ยตัดนะคะคุณผู้ชม ตัดให้สั้นลง น้ำดื่มค่ะ เทลงไปเลย ห้าร้อยซีซี ปั่นครั้งหนึ่งนะคะ ประมาณ ห้าร้อยซีซี แล้วเราก็เก็บไว้ทานได้สองวัน สามวันนะคะ ค่ะ ให้คุณผู้ชมเลือกปั่นระดับที่ต่ำสุดนะคะ แล้วก็ปั่นแค่ช่วงสั้นๆ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า แล้วก็ปิด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ปิดค่ะ เพราะว่าเราไม่อยากให้เครื่องเราร้อนเกินไปนะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ต่อให้เอาใบเตยมาช่วยก็ยังมีความเหม็นเขียวนะ วิธีที่ทำให้กินง่ายกว่านี้ก็คือใส่น้ำผึ้งเข้าไปนิดนึงค่ะ ถ้าใครไม่เคยทานนะคะ แล้วสงสัยว่ามันรสชาติไง เดี๋ยวแอดชิมให้ดูนะ อืม คนก่อนหนึ่งที จืด มีเหม็นเขียวค่ะ เหม็นเขียว แล้วก็จืดๆ มีหวานๆ มาตอนท้ายนิดนึง กั้นใจกินแป๊บเดียวค่ะ กินเอาประโยชน์นะคะ
ในส่วนของกากเนี่ยนะคะ ก็ทิ้งเลย ปั่นครั้งเดียวแล้วทิ้งเลยค่ะ คุณผู้ชมคะ เคยลองเอามาปั่นน้ำสองนะ ก็เป็นน้ำใสๆค่ะ ไม่ดีค่ะ น้ำที่ใช้ ห้าร้อยซีซีเนี่ยนะคะ จะทานได้ สองถึงสาม วัน ดังนั้นเนี่ย วันที่สอง วันที่สาม ก็เก็บใส่ตู้เย็นให้ดีค่ะ ยังไม่เสียนะคะ น้ำแข็งกับน้ำผึ้งค่ะ คุณผู้ชมช่วยให้ทานได้ง่ายยิ่งขึ้นนะคะ อย่าลืมนะหวานเป็นลม แต่อันเนี้ย จืดไม่ขม แต่เหม็นเป็นยาค่ะ ในส่วนของสรรพคุณสมุนไพรใบย่านางนะคะ แอมพิมพ์เอาไว้ใต้คลิปแล้ว คือมันยาวค่ะ คุณผู้ชมคะ อยากให้อ่านจนครบนะ ถ้าพูดเนี่ยคงจะใช้เวลานานมากๆ ดังนั้นนะ อ่านใต้คลิปนะคะ และพบกับแอได้ในคลิปต่อไป รับรองว่าจะมีสาระดีๆ เมนูเด็ดๆมาฝากอยู่เสมอค่ะ วันนี้ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ